สวัสดีครับแอดมินโปรเบเกอร์นะครับ จากเพจ JSB Trading นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวกระจกมองหลังนะครับ ตัวรหัสตอง 1W นะครับ ตัวกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกเลนขาวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัดแสงนะครับ มีโลโก้โปรเบเกอร์นะครับ ของแท้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ วิงวับเห็นหน้าแอดมินชัดเจนนะครับ ตัวกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอดี้พลาสติกนะครับ มีบอลจอย2จุดนะครับ ตัวขาเป็นเหล็กนะครับ นี่นะครับ ไขน็อตตัวนี้แล้วก็ปรับตั้งได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ติดตั้งกับตัวรถนะครับ การติดตั้งกับตัวรถนะครับ จะมีชุดต่อมาให้นะครับ เกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับ เกลียวเล็กเกลียวใหญ่นะครับ สำหรับเกลียวเล็กนะครับสำหรับรถจีนนะครับ หรือรถบางประเทศนะครับ ที่ผลิตมาใช้เกลียวตัวเล็กนะครับ เราก็จะมีชุดขาต่อให้นะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตเกลียวซ้ายเกลียวขวา นะครับ 10 มิลปกติของเรานะครับ ที่ใช้ยึดกระจก นี่นะครับ สนใจกระจกตอง1นะครับตอง 1W นะครับ เลนขาวนะครับ สอบถามฝ่ายขายของบริษัท JSB ได้ทั่วประเทศนะครับ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @JSB Trading นะครับ ขอบคุณครับ